แก้ความใจดำของตัวเรา ด้วยการเติมความเมตตาเข้าไปเยอะๆนะโยม เราทุกคนล้วนมีความใจดำอยู่ในหัวใจด้วยกันทุกคน เราทุกคนล้วนมีความเห็นแก่ตัว ล้วนเห็นประโยชน์ตนก่อนประโยชน์คนอื่นด้วยกันทุกคน แต่จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง ใครที่ฝึกมาดีด้วยการเติมความเมตตาเข้าไปบ่อยๆบ่อยๆจนความใจดำไม่มีที่อยู่ เราขจัดความใจดำออกได้ ขจัดความเห็นแก่ตัวออกได้ ด้วยการเติมความเมตตาสร้างความเมตตาในชีวิตในทุกขณะจิตให้ได้ทุกวันทุกวัน จะลดพื้นที่ของความใจดำในใจได้เยอะ ชาตินี้มีโอกาสฝึกอะไรได้ต้องรีบฝึกนะโยมโอกาสเป็นมนุษย์นั้นมียากเหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น